Mazda เปิดตัวโครงการ Mazda ยู เอส College Prep Junior Golf Championship สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นโครงการชั้นแนวหน้าในระดับสากล ที่จัดขึ้นแบบ Exclusive ให้กับลูกค้า ผู้ใช้รถยนต์ Mazda และครอบครัว เพื่อเฟ้นหาและผลักดันเยาวชนไทย ที่ชื่นชอบในกีฬากอล์ฟให้มีโอกาสได้ไปโลดแล่นบนเวทีการแข่งขันระดับโลก ลุ้นรับทุนการศึกษา เพื่อก้าวสู่เส้นทางโปรกอล์ฟมืออาชีพ พร้อมเปิดตัว Mazda Exclusive Tournament สองพันยี่สิบสี่ อีกหนึ่งโครงการที่จัดขึ้น เพื่อมอบเอกสิทธิ์สำหรับ Mazda Family ในการเข้าร่วมสนุกออกรอบเล่นกอล์ฟพร้อมมอบสิทธิประโยชน์มากมายให้กับลูกค้า โดยทั้งสองโครงการจะจัดแข่งขันขึ้นในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ ณ สนาม Alpine Golf Club โครงการ Mazda ยู เอส College Prep Junior Golf Championship สองพันยี่สิบสี่ เป็นโครงการที่ Mazda จัดขึ้นร่วมกับพันธมิตร เพื่อมอบสิทธิประโยชน์แบบ Exclusive ให้กับ Mazda Family ที่ชื่นชอบในกีฬากอล์ฟได้มีโอกาสเดินทางตามความฝัน และมุ่งสู่การเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพ โดยเปิดรับสมัครเยาวชนจำนวน สามสิบเก้า คน เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แบ่งเป็นชาย ยี่สิบห้า คนและหญิง สิบสี่ คน เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันรอบคัดเลือก เตรียมจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคมนี้ ณ สนามอัลไพน์กอล์ฟคลับ จังหวัดปทุมธานี โดยผู้ชนะเลิศและทำผลงานดีที่สุด สิบหก อันดับแรกของแต่ละประเภท จะได้รับสิทธิ์เข้าสู่การแข่งขันรอบสุดท้ายในโครงการ Mazda ยู เอส College Prep Junior Golf Championship สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ที่สำคัญในวันแข่งขันจะมีโค้ชจากมหาวิทยาลัยชั้นนำจากสหรัฐอเมริกา เดินทางมาร่วมสังเกตทักษะฝีมือการเล่นของแต่ละบุคคล ซึ่งเยาวชนที่มีความสามารถโดดเด่น จะมีโอกาสได้รับเสนอทุนการศึกษา เพื่อปูทางสู่การเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพ นอกจากนั้นนักกอล์ฟจำนวนครึ่งหนึ่งที่เข้าแข่งขันในรอบแชมเปี้ยนชิพที่ทำผลงานได้ดีที่สุด จะได้รับคัดเลือกเพื่อเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาต่อไป ภายในงาน Mazda ยังได้ร่วมกับพันธมิตร ประกอบด้วย Adidas TaylorMade สิงห์ Corporation และบริษัท เอ อาร์ พร้อมทั้งโปรแพรว ภัทราพร ศรีภัทรประสิทธิ์ นักกอล์ฟสาวไทยดีกรีไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงเจ้าของตำแหน่ง Miss Tourism Thailand สองพันยี่สิบ ร่วมกันจัดกิจกรรม Mazda Golf Clinic ให้กับเยาวชน ที่มาร่วมงานแถลงข่าว โดยมีโปรกอล์ฟอาชีพเป็นผู้มอบความรู้ และสอนทักษะทั้งการไดรฟ์กอล์ฟและการพัตต์กอล์ฟ พร้อมทั้งยังมีการจัดกิจกรรมให้คำแนะนำโดย ยู เอส College ให้กับนักกีฬา เพื่อให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการ สิทธิประโยชน์สำหรับผู้เข้าแข่งขัน และผู้ชนะเลิศในการเข้าสู่การแข่งขัน เจ ดับเบิลยู ซี ไอ พร้อมทั้งให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแข่งขัน Mazda ยู เอส College Prep Junior Golf Championship สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกที่จะมาถึงในวันศุกร์ที่ สี่